มาครับทุกคนเอาใหม่เมื่อสักครู่เนี่ย มัน เสียงมันหายนะมันล่มไปก็
ไม่คนเดียวไม่ใช่เหรอ ไม่คน
ไม่มีคนเข้ามาดูเลย ก็ สวัสดีคนที่เข้ามาดูด้วยนะ เมื่อสักครู่เนี่ย เสียงมันหายนะมันหลุดไปนะครับทุกคนก็เลย ขึ้นไลฟ์ใหม่ดีกว่า
อ่า
ก็สวัสดีคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ สิ วันหลังจะมาดูใหม่ป้าขอไปทำงานก่อนเด้อชายกิจก็พูดเก่งนะลูกวันหลังจะมาดูใหม่ขอให้ทุกคนมีความสุขนะลูกขอบคุณมากๆครับ ก็
พอใจใส่กางเกง
ขอให้แม่มีความสุขนะครับแม่สิริจันทร์นะครับ
ถ้าจะเป็นไปหน่อย
มานี่มา ฮะ มานี่
เกมไฟชิวให้หนู
<laughs> มันหมดแล้วเธอกินช้า เธอกินช้าเดี๋ยวที่หลังจะใช้ให้พอใจ
เธอกินช้าเธอไม่ได้กินน้องพอใจ
มากินมา
จากสวีเดนนะครับแม่
หนูไม่ได้กินเลย
อ่ะ
นุช
หนูกินค่ะ
นุชลิวันทักทายสวัสดีครับ
หนูไม่ได้ ใช่หนูกินช้าหนูก็เลยไม่ได้กินเลยไงก็หนูบอกว่าหนูอิ่มแล้วไม่ใช่หรอ
หนูกินไม่อิ่ม หนูกิน
ถ้าใครที่เข้ามาแล้วก็
ไปใส่รองเท้าก่อนเดี๋ยวมดกัด
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
ไป ดูค่ะ
ไลฟ์แรกมันหลุดไปนะครับก็เลยขึ้นไลฟ์ใหม่ อ๋อครับผมครับ ก็ชายกิจน่ารักมากยังรักน้องจำปาอยู่นะ ครับก็
อยากไปกิน
ขอบคุณทุกคนนะ
เฮ้ยไปกินเหรอไปกินเหรอ
โอเค
ไป ไปขึ้นไลฟ์ไป ขึ้นไลฟ์กับกิจไปเฮ้ย ไม่ใช่
ก็สวัสดีคนที่เข้ามารับชมนะก็เข้ามาแล้วก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับ
ไปไปช่วยกิจไลฟ์ไป
ไม่เอาจริงนะ
เออ
อีมานี่ มานี่มานี่กันมาก
ฮะ
มานี่
อะไรเนาะ
ไม่เอาจริงนะ
มา
ใช้กิจทำงานอีก
มา แป๊บเดียวจะได้ขึ้น
<chuckles> นักรบ
ไปจะได้หมื่นแล้ว
นักซิ่งนักซิ่ง
จะได้มือหนึ่งแล้ว
นักซิ่ง
แมส
มาใครที่เข้ามาแล้วนะครับก็ สนใจอยากจะบูชานะพวก ประคำไม้หอมของลุงเลี้ยงผีนะครับนี่ผมได้มาจำนวนจำกัดนะมีเพียงเท่านี้นะครับทุกคน นะ ใครที่สนใจอยากจะบูชานะ เพียงเม็ดละ199บาทเท่านั้นนะครับก็คือช่วยให้การงานราบรื่น แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกไปนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับทุกคน ออมเล็กมาเข้าไลฟ์หน่อยคิดถึงค่ะ พี่เล็กเมื่อสักครู่ก็ ไปถ่ายงาน แล้วนะครับเดี๋ยวถ้ามาเดี๋ยวให้เข้าไลฟ์ด้วยนะครับ ก็ใครที่เข้ามาแล้วก็ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะครับ ก็ไลฟ์นี้คงจะไลฟ์ได้ไม่นานนะ ก็อีกสักพักหนึ่งก็จะลงไลฟ์นะ แล้วเราก็จะเดินทางเข้าป่ากันนะครับวันนี้ ทักทายสรัญญาสวัสดีครับพี่สรัญญาก็เข้ามาแล้วก็พูดคุยกันได้นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ก็สวัสดีคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ ก็อาจจะพูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับแต่ก็ สวัสดีครับพี่เอ้ยขอบคุณครับพี่มนตาที่ ชอบพวกเราแล้วก็ดูคลิปพวกเรา3คนพี่น้องดูทุกคลิปนะผมก็ขอบคุณมากๆครับ
ว่าไง เรียกทำไม
พี่อ๋อมคะ พี่อ๋อม พี่อ๋อม แต่พี่อ๋อมไม่ทิ้งอ่ะ
เนี่ยพี่แฟนเล็กมาแล้วทุกคน ทุกคนเรียกร้องอยากจะให้เข้าไลฟ์ด้วยนะ
โอเคครับพี่ ผมกำลังจะ เดินทางไปเข้าป่ากันแล้วนะทุกคน ทำปลาอยู่ค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ใช่ครับกำลัง
ทุกคนครับ วันนี้อยากจะมาปล่อยของที่แบบทุกคนคิดว่าอยากจะมีติดตัวไว้หรือว่าบูชานะ
เพื่อป้องกันเป็นสิริมงคลให้กับตัวเอง
เป็น เม็ดประคำของคุณลุงเลี้ยงผีนะครับ นี่เป็นประคำไม้หอมใช่ป่ะ
ไม้หอม
ไม้หอมแท้นี่ เอาไปใส่เป็นเชือก ร้อยเป็นสร้อยก็ได้กำไลข้อมือจะเป็นเอาไว้ห้อยคอ หรือจะเป็นเลี่ยมกรอบพกติดตัวไว้ก็ได้นะครับ นะ มีจำนวนจำกัดมีแค่เท่านี้ มีแค่นี้หมดคือหมดนะพี่ๆนะหมดคือหมด
ใช่ ผมเองก็คงปล่อยไม่หมดนะ เก็บไว้ติดตัวไว้ด้วยนะ เพื่อเป็นสิริมงคลด้วยนะ
นี่เลยแล้วก็เบี้ยแก้นะพี่ๆเบี้ยแก้ก็มี คล้องคอ พกติดตัวติดบ้านไว้พี่ๆนะ ช่วยเรื่อง ไม่ดีปัดเป่าให้ออกไป แล้วก็เป็นพยันของท่านเท้ากับ
ปัดเป่า กัน
พ่อปู่ต้นไทร นะครับ เรามี ให้บูชากันนะพี่ๆนะ ใครสนใจติดต่อบ้านเขียวมาเลย
ใช่
บ้านเขียวของ
มาตาตา
ผมก็ได้หรือช่องของชายกิจก็ได้ ปักหมุดไว้ได้ชายกิจ นะชายกิจเรื่องของผีนะครับพี่ๆเพจ
มันเขียว
ชายกิจหรือว่าเดินทางสไตล์ออมแอมเพจเดินทางสไตล์ออมแอมก็ทักมาได้นะ ได้ยินเสียงหลานหลานอยู่ครับหลานอยู่คนเดียวอีกคนไปเรียน
อือฮึ
พอใจ พอใจมาโชว์ตัวหน่อยเร็ว
เดี๋ยวพี่เดินทางไปป่ากันนะ
โอเค พี่แฟนเลยก็กำลังจะเดินทางไปป่า ก็คือไปก่อนหน้าผมนะ
ไปคุยกับอากิจให้อากิจ
เข้าป่า
ไอ้จีบ
คลิปคู่หรือเปล่าคะ
หนูขอขายของด้วย
ไม่ค่อยใช่ช่างเลย
มันน่าจะใช่ โอเคมา
ขอขายของด้วยอ่ะ
นี่ครับหลานมาแล้วสวัสดีก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะเร็ว
สวัสดีค่ะ
อ่า
ชื่ออะไร
อืม
น้องพอใจค่
อ่
อืม
ะ
าน้องพอใจวันนี้มาทำอะไร
มาทำด้วยหมู
บอล
เอ้ยไม่ได้ขายกล้วยม้วนเอ้ยเดี๋ยวเอากล้วยม้วน
มาทำ ไม่ได้ขายกล้วยม้วนวันนี้บอกดิ
วันนี้หนูใส่อันนี้ค่ะไม่ใช่
ขายในบอกดิ มาขาย ประคำไม้หอม
ตกทำไมหอม
ของลุงเลี้ยงผี
ใส่โรงเลี้ยงผี
ใครสนใจ
ใส่สุงใจ
ติดต่อมาได้นะคะ
ที่จะมาเตือนค่ะ
อืม โอเคเปล่า
โอเค
โอเคก็นี่นะครับทุกคน น่ารักจังค่ะ <laughs> กว่าจะได้น่ารักก็มีดื้อ บ้างนะครับทุกคน อยู่เฉยๆนะอย่าดื้อนะ
เข้าใจไหมพอใจ
เข้าใจไหมเข้าใจก็อยู่เฉยๆอยู่แบบนี้
เข้าใจ
อยู่ไม่นิ่งแล้วเนี่ยอยู่ไม่นิ่งแล้ว
อย่าดื้อ
เนี่ยมองกล้องมองกล้อง มองกล้อง นี่มองกล้องนี่ ทำหน้าทำตา ก็ใครที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์บอกดิ
ไข่เดือจะแชร์
กดไลค์กดแชร์
แต่ไลค์กดแชร์
ให้ด้วยนะคะ
ได้เลยนะคะ
พูดชัดๆดิ
ให้ด้วยนะคะ
ให้ด้วยนะคะ
<laughs>
หนูน่ารักไหมคะพี่
หนูน่ารักไหม
หนูชื่อพอใจค่ะ
หนูพอใจค่ะ
ค่ะ หนูร้องไห้ตามแม่ทุกวันเลย คุณแม่หนูไปทำงานค่ะ
จับ ฉันไม่ไปทำงานค่ะ
หนูอยู่กับยาย
หนูอยู่จับใจ
อยู่เฉยๆสิ
แล้วหนูก็ดื้อมาก
<laughs>
หนูจะโตมาก
หนูร้องไห้ตามแม่
หนูให้แต่แม่
ใช่ เดี๋ยวคุณตำรวจจะมาจับหนู
<laughs>
<laughs>
ปี ปีปี
ไม่ไลฟ์แล้วเหรอไม่ขายของแล้วเหรออยู่
ไม่
ไลฟ์ก่อนเดี๋ยวจะจบไลฟ์ละเดี๋ยวค่อยไป
ไม่หนูไม่ใช่ห้อง หนูไม่ จะเข้ามา
ใช่
โทรมา
มน
จะเข้ามา
ไปแล้วนะครับทุกคนหลาน คืออยู่ไม่นิ่งอยู่ได้สักพักหนึ่งก็ออกไลน์แล้วนะ
ไอ้สิ
โอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวผมประมาณอีกสัก 5-10 นาทีผมก็จะลงไลฟ์แล้วนะซึ่งผมเองจะเดินทางไปเข้าป่าแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงเอ้ยไม่ใช่10 โมงกว่าจะ11 โมงละผมไปถึงที่ของลุงมั่นก็น่าจะเกือบบ่ายโมงนะใช้เวลาในการเดินทางก็ 2-3 ชั่วโมงนะ ที่ลุงมั่นอยู่นะครับ บางทีอาจจะไม่ถึงด้วยซ้ำผมอาจจะไปไวนะทำให้ถ่ายคลิปช่วงระหว่างเดินทางนะครับโอเคก็ก่อนจะลงไลฟ์เนี่ยผมก็พูดคุยกับพวกพี่อีกสักพักหนึ่งนะน่ารักจังครับแฝดใหญ่กลับมาหรือยังคะคือตอนนี้พี่แฝดใหญ่ยังไม่กลับมานะครับซึ่งพี่แฝดใหญ่เนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าไปธุระที่ไหนนะนานมากพี่แฝดเล็กกลับมาเพิ่งจะคนเดียวนะใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากพี่ๆทุกคนด้วยนะคนละ1ไลค์1แชร์นะครับนี่ก็นานๆจะมาไลฟ์ทีนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาก็สามารถทักทายพูดคุยกันได้นะครับ พร้อมตอบนะครับ มีพี่มนตาเนี่ยเม้นอยู่เยอะเลยนะ ก็ไม่เป็นไรครับ เราก็พูดคุยกันได้นะครับพี่มนตา อยากจะสอบถามอะไรก็ทักมาคุยได้นะครับ ครับ ใช่ ต้องระวังตัวเป็นอย่างดีเลยครับ ได้คำเตือนมาจากพี่เนี่ยก็ต้องเชื่อฟังด้วยนะ ของดีถ้าเรามีติดตัวไปเนี่ย เราแบบว่าไม่เห็นคุณประโยชน์ของมันหรือสรรพคุณของมันเนี่ย มันก็ใช้ไม่ได้ผลนะ เราต้องศรัทธากับมันด้วยนะครับ Infinity วรวัฒน์ สวัสดีครับ พี่วรวัฒน์นะครับ คือ <laughs> ภาษาอะไร ภาษาผมอ่านไม่ออกเลยนะ ภาษาแบบนี้ พี่วรวัฒน์นะครับ ก็เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็สวัสดีคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ ก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ ผู้นำเก่าออกมาทำร้าย3คนพี่น้องอีกแล้วค่ะ ใช่ครับ ตอนนี้เนี่ย เห็นพี่แฝดใหญ่ไปจัดการแล้วนะ น่าจะเห็นได้ยินแว่วๆนะว่าจู่ๆมันก็อยากจะคิดสั้นน่ะทุกคนนะ เหมือนจะปลิดชีพตัวเองหรือเปล่าที่ผมได้ยินพี่แฝดพูดนะ ก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของเวรกรรมของเขาไปแล้วกันนะครับ เราเคยช่วยเหลือเขาละ เขายังเป็นแบบเดิมก็ปล่อยเขาไป เข้ามาแล้วก็ กดไลค์กดแชร์ได้นะครับ พูดคุยกันได้เลยนะครับ สวัสดีค่ะ อยู่ที่นี่หนาวมากไหม อุดรหนาวพอดี น้องจำปาเป็นไงบ้าง ก็ชื่อ อะไรเนี่ย เดี๋ยวผมขออ่านชื่อกันนะ ธิละบูลอะไรสักอย่างนี่แหละนะ ก็ ไม่หนาวมากนะครับ ช่วงตอนนี้เวลานี้ แต่ถ้าเป็นช่วงเย็นๆก็อยู่ที่ประมาณ 20-22 องศานะครับ หนาวกำลังพอดีนะครับ ก็น้องจำปาเป็นไงบ้าง ตอนนี้จำปาก็น่าจะอยู่กับลุงมั่นนะ ไม่รู้ว่าเป็นไงบ้าง ผมเอง ไม่ได้เข้าไปหามา เกือบอาทิตย์หนึ่งละ ก็กล่าวว่าถ้า ไลฟ์ตรงนี้เสร็จก็จะไปหาลุงมั่นกับน้องจำปานะ พี่วรวัฒน์นะครับ ผมอ่านไม่ออกนะครับ ที่พี่พิมพ์มาเนี่ย ผม ไม่ได้เก่งเรื่องภาษาแบบพวกนี้นะครับ ผมไม่รู้ว่าพี่ พิมพ์อะไรมานะครับ ก็ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากทุกคนนะ กดไลค์กดแชร์ หรือ อยากจะได้ของไป บูชาเนี่ยก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ ที่เพจ ชายกิจเรื่องของผีนะครับ แล้วก็เพจการเดินทางสไตล์อ่อมแอมนะครับ ผู้นำหายบ้าแล้วหรือคะ คือตอนนี้เนี่ยจะบอกว่าหายบ้าไหม มันก็ไม่เชิงนะครับ ก็ยัง พอ กลางๆอะครับทุกคน แต่ก็เริ่มมีสติขึ้นมานะ ก็จำอะไรขึ้นมาได้บ้างแล้วนะครับทุกคน ซองยาคุม อยู่ที่ไหนคะ อ๋อ หมายถึงผมอยู่ ราชบุรีสวนผึ้งครับ พี่อยู่ปทุมธานีครับ แล้วก็ เป็นไงบ้างครับ หนาวหรือยังครับพี่ อะไรผมขอไม่อ่านชื่อดีกว่านะ แค่ที่อยู่ปทุมเนี่ยหนาวหรือยัง ครับ ที่ปทุมนี้หนาวหรือยังครับพี่ หนาวมาก หนาวมาเป็นอาทิตย์แล้วค่ะ ครับ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ตอนนี้เนี่ย ที่นี่ก็ยัง หนาวไม่มากนะครับ ก็น่าจะหนาวประมาณปลายเดือนนี้นะ ปลายๆ นี่ก็วันที่เท่าไหร่แล้วอะ นี่วันที่ 26 แล้วนะครับทุกคนก็น่าจะประมาณ 29 30 นะก็เริ่มจะหนาวแบบ จะไลฟ์อีกไหมคะถ้ามีเวลา ว่างผมก็จะไลฟ์ต่อนะครับพี่มนตรา ก็รอดูสถานการณ์ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะครับผมก็จะขอลงไลฟ์แล้วก็เดินทาง ไปเข้าป่าหาลุงมั่นกับน้องจำปาก่อนนะไปดูว่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็ จะนำของเนี่ยที่จะไปให้เขาด้วยนะ ซึ่งไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างสองคนเนี่ยนะ จะคอยติดตามนะคะขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่มนตรา โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้ก็น่าจะได้เวลาแล้วเดี๋ยวผม จะขอ ลงไลฟ์แล้วก็เดินทางไปหา ถ้าเข้าป่าก็ขอให้ปลอดภัยนะจ๊ะขอบคุณมากๆครับพี่ ผมไม่รู้ว่าพี่ชื่ออะไรนะผมไม่อยากจะอ่านนะ มันดูแบบชื่อมันยังไงอะพี่ชื่ออะไรครับเอาอย่างงี้ดีกว่านะ จะได้เรียกชื่อถูกนะครับ โอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวลงไลฟ์แล้วนะก็ไว้พบกันไลฟ์หน้านะครับทุกคน นะ อ๋อได้ครับพี่ออนนะผมจะจำชื่อไว้พี่ออน อ๋อคนเพิ่งจะเข้ามาดูเนี่ยกำลังจะลงไลฟ์เลยพวกก็เข้ามาดูนะก็ต้อง ยังไงอะ ถ้าเข้ามาแล้วก็อยากจะพูดคุยอะไรก็ทักมาก่อนได้นะครับตอนนี้เดี๋ยวให้เวลาอีกสัก 5 นาทีนะครับก็จะลงไลฟ์ต่อละ นะครับ ถ้าคนเริ่มน้อยลงผมเองก็จะ ขอลงไลฟ์เลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ทันนะเดี๋ยวเวลาจะมืดค่ำเอาถ้าเราไปสายนะครับ โอเคทุกคนตอนนี้พี่แฝดเล็กก็ กำลังจะเตรียมตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กำลังจะไปส่วนผมก็น่าจะตามไปที่หลังนะ ซึ่งพี่แฝดเล็กก็จะไปไหนก็ไม่รู้นะวันนี้ผมเองก็จะไปหา คนของผมนะครับทุกคนไปไว้พบกันไลฟ์หน้านะครับทุกคน สวัสดีครับ อะไรเนี่ย พี่ที่ ผมกำลังจะลงไลฟ์เลยก็มีคนมาทักทายสวัสดี เดี๋ยวผมกลับมาไลฟ์ใหม่นะครับทุกคนตอนนี้ จะเที่ยงละ เดี๋ยวจะไม่ทันการนะครับทุกคน โอเค ไปทุกคน